สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องขัดสายพานหรือว่าที่เราเรียกกันว่ารถถังนะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ ใช้กับงานไม้นะครับในลักษณะของการขัดพื้นผิวที่มีความหยาบเนี่ยให้มันมีความเรียบได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานตัวนี้นะครับจะเป็นแบบไร้สายนะครับเป็นของ Dewalt วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับรวมถึงตัวคุณสมบัติของตัวเครื่องด้วยนะว่ามีคุณสมบัติอย่างไรบ้างเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับใครที่สนใจอยู่นะครับเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อได้เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานหรือว่าเราเรียกกันง่ายๆว่ารถถังนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบบไร้สายนะครับเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้ เป็นของ Dewalt ครับรุ่นก็เป็น Dcw220n นะครับไม่มีแบตเตอรี่เนาะ เรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับเดี๋ยวเราก็รีวิวตอนใช้งานกันด้วยนะครับ นี่นะครับหลังจากเราแกะกล่องมาแล้วเนี่ยในกล่องเขาจะประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะครับเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานนะครับมีคู่มือ พร้อมกับใบรับประกันสินค้านะครับซึ่งสินค้าของ Dewalt จะรับประกันให้ทั้งหมด3ปีนะครับในการใช้งาน ก็จะมีตัวถุงสำหรับใส่ฝุ่นมาให้นะครับตัวนี้ เราสามารถใส่ได้นะครับถ้าในกรณีเราไม่มีเครื่องดูดฝุ่นแต่ถ้ามีเครื่องดูดฝุ่น เราก็ใช้เป็นข้อต่อตัวนี้ก็ได้นะครับในการที่จะต่อนะครับในช่องดูดฝุ่นตรงนี้นะเดี๋ยวดูวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับจะมีตัวกระดาษทรายมาให้1อันนะครับตัวนี้จะเป็นขนาด3นิ้วนะครับความกว้างหรือประมาณ 7.5 เซน ส่วนความยาวก็21นิ้วหรืออยู่ที่ 53.3 เซนนั่นเองนะครับผมตัวเนี้ย แถมมาให้1อันจะเป็นขนาดเบอร์ 80เรามาดูวิธีการใช้งานตัวเครื่องกันนะครับผมเริ่มต้นเลยนะการใส่ตัว กระดาษทรายแผ่นกระดาษทรายของเราเนี่ยให้เราปลดล็อกที่นี่ก่อนนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเขาเนี่ยจะมีลูกกลิ้งอยู่2ตัวเนาะก็เป็นตัวหน้าตัวนี้จะหมุนฟรีได้นะครับแล้วก็ตัวหลังเนี่ยอันนี้จะติดกับมอเตอร์นะครับเราปลดล็อกตัวนี้เพื่อให้ลูกกลิ้งตัวนี้นะครับขยับเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยใส่ตัวแผ่นกระดาษทรายได้นะครับการใส่แผ่นก็ไม่ยากนะครับ ใส่แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับทีนี้พอใส่เสร็จแล้วก็ ตีตัวนี้กลับมาเลยนะครับ ตัวแผ่นกระดาษทรายของเราเนี่ยมันก็จะตึงนะครับแล้วตรงนี้นะครับจะมีที่สำหรับใช้ในการปรับนะครับ ตำแหน่งของกระดาษทรายนะครับให้เลื่อนไปด้านซ้ายหรือด้านขวาแนวนี้นะ ก็นี่นะครับตัวนี้เอาไว้ปรับนะครับทิศทางของกระดาษทรายว่าจะให้อยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับสามารถปรับที่ได้ เรามาดูในเรื่องของสเปคของตัวเครื่องแล้ววิธีการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนนะครับผมความเร็วที่เราสามารถปรับได้นะครับของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ถึง5ระดับนะตั้งแต่ระดับที่1จนถึงระดับที่5ซึ่งนะครับความเร็วของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 198 นะครับจนถึง 320 เมตรต่อนาทีนะอันนี้ก็เป็นความเร็วที่เราสามารถปรับใช้งานได้นะครับ ที่สวิตช์ control นะครับหรือปุ่มกดเขาเนี่ยจะเป็นความเร็วแบบ variable speed นะครับคือสามารถ ปรับความเร็วได้ตามแรงกดของนิ้วมือเรานะครับต่อให้เราปรับความแรงไปที่ระดับที่ 5 นะครับแต่เราก็ยังใช้ความเร็วที่ต่ำได้โดยการกดเบาๆนะครับ แต่ถ้าเรากดแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามนี้นะครับผมเรายังสามารถที่จะล็อกปุ่มกดการใช้งานได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องกดตลอดเวลาเนาะเพราะบางทีเราใช้งานระยะยาวนะครับเราก็สามารถที่จะกดล็อกได้ก็คือกดสวิตช์ขึ้นไปให้สุดแล้วก็กดปุ่มดำๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องมันก็จะทำงานต่อเนื่องไปนะครับแล้วเวลาเราจะปลด ให้มันหยุดเนี่ยก็กดสวิตช์ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการหยุดการทำงานของเครื่องนั่นเอง ทีนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่นะครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหม สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นการบอกว่าเครื่องนี้นะครับสามารถใช้งานร่วมกับเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นระบบการทำงานแบบ อัตโนมัติได้นะหมายความว่าเวลาเรากดใช้งานเครื่องนะครับถ้าเราต่อเชื่อมต่อกับตัวเครื่องดูดฝุ่นแล้วเนี่ยครับเขาจะมีระบบการเชื่อมต่ออยู่นะครับจะใช้เป็นพวก Tool Connect หรืออะไรแบบนี้นะครับเชื่อมต่อกันกับตัวเครื่องดูดฝุ่นแบบอัตโนมัติเวลาเรากดใช้งานตัวเครื่อง ขัดของเราแล้วนะครับเครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานพร้อมกันไปเลยโดยที่เราไม่ต้องไปกดเครื่องดูดฝุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถของเครื่องนี้ที่ทำได้ด้วยนะอันนี้ก็ต้องไปดูนะว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวไหนที่สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้ง 18 โวลต์นะครับ 20 โวลต์รวมถึงแบตเตอรี่แฟลตโวลต์นะครับ ของ Dewalt เนี่ยใช้ได้ ทุกรุ่นนะ เนี่ยตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเชื่อมต่อกับ Tool Connect ได้นะครับตรงนี้นะเขาก็มีมาให้นะครับในกรณีที่เราต้องการใช้ระบบ Tool Connect ของ Dewalt นะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อกับตัวเครื่องดูดฝุ่นหรืออะไรแบบนี้นะอันนี้ต้องลองศึกษาข้อมูลนะครับหรือสอบถามทางผู้ผลิตดูอีกทีนะแต่ของส่วนของผมเองผมคงยังไม่ได้ใช้นะครับระบบนี้ ถัดมาก่อนใช้งานนะครับเราก็ต้องเลือกว่าเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือว่าจะใช้เป็นถุงนะครับสำหรับเก็บฝุ่นก็ได้นะครับเสียบเข้าไปเลย
สิ่งแรกที่เราต้องทราบนะครับตัวเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานเนี่ยเขาจะใช้ในการขัดหยาบครับเพื่อเป็นการปรับสภาพพื้นผิวของชิ้นงานเราเริ่มต้นนะครับให้มีความเรียบเพียงพอที่จะใช้งานถัดไปได้นะครับดังนั้นเวลาเราจะใช้งานนะครับก็ควรเลือก ชิ้นงานหรือว่าทำให้ชิ้นงานของเราหรือไม้ของเราเนี่ยมีความเรียบหรือได้ระนาบมาแล้วระดับหนึ่งนะครับไม้ที่บิดเบี้ยวหรือว่าไม่ได้ระนาบเนี่ยมันจะทำให้ตัวเครื่องขัดของเราเนี่ยขัดไม่ได้เต็มหน้านะครับดังนั้นก็เป็นสิ่งเริ่มต้นเลยที่เราควรจะทำ
นี่นะครับจะเห็นว่าลักษณะของผิวไม้ที่ขัดเนี่ย ดูสะอาดนะครับแล้วดูเรียบขึ้นมามากเลยเทียบกับตรงนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็อีกอย่างผมใช้แค่เบอร์1นะเนี่ยครับที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับที่ทำเมื่อกี้เนี่ยคือผมใช้แค่เบอร์1เดี๋ยวจะลองอีกฝั่งนึงนะครับโดยใช้เบอร์แรงสุดเลยเบอร์5เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
อีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากแนะนำในการใช้งานตัวเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานนะครับ เราไม่ควรที่จะกดการใช้งานเครื่องแบบแรงๆนะครับ ให้เราใช้น้ำหนักของตัวเครื่อง กับแรงกดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ตัวมอเตอร์ของเครื่องนะครับ หรือตัวเครื่องเนี่ยรับภาระการใช้งานจนมากเกินไป แล้วมันอาจจะส่งผลให้ตัวเครื่องเนี่ยเกิดอาการไหม้ได้นะครับ หรือว่าเสียหายได้ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมต้องบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาทำได้ดีนั่นก็คือเรื่องของการเก็บฝุ่นครับ ฝุ่นที่ออกมาจากตัวเครื่องระหว่างใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามีน้อยมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปอยู่ในถุงเก็บของเรานะครับ จะเห็นว่าสามารถเก็บฝุ่นได้ดีมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับของการเก็บฝุ่น เรายังสามารถที่จะต่อกับเครื่องดูดฝุ่นของเราได้นะครับ อย่างตัวอย่างของผมเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องดูดฝุ่น ของ Dewalt เหมือนกันนะครับ รุ่นก็เป็น DCV 584L นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Air Lock ด้วย เราสามารถที่จะเสียบเข้าไป กับตัวเครื่องได้เลย หรือจะต่อเป็นข้อต่อแบบนี้ออกมาด้านข้างก็สามารถทำได้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นระบบ Air Lock นะครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ได้ง่าย ถอดได้ง่ายด้วย ในส่วนของการใช้งานเนี่ยถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรซับซ้อนในการใช้งาน กระดาษทรายเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ตามออนไลน์นะครับ เขาจะมีตัวเบอร์ให้ใช้เนี่ยอยู่หลายเบอร์นะครับ ตั้งแต่เบอร์หยาบๆจนถึงเบอร์ละเอียดนะ มากสุดที่ผมดูก็ประมาณสักเบอร์ 120 นะครับ สามารถที่จะเสียบแบตเตอรี่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกดีนะ แต่ถ้าสำหรับใครใช้งานเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับ เรื่องแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะอยู่ในการใช้งานนะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่จะทำงานไม้ DIY ที่บ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับในการใช้งานอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องเทคนิคการใช้งานต่างๆนะครับในการขัดเนี่ยจะขัดตามลักษณะของตัวลายไม้หรือว่า ขัดขวางลายไม้อันนี้ก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ เพราะตรงนี้เขาก็จะมีมาตรฐานวิธีการต่างๆเนี่ยกำหนดอยู่นะครับ แต่ในส่วนของผมเองเนี่ยก็คือต้องการที่จะขัดผิวไม้เนี่ยเริ่มต้นนะครับ เพื่อให้มันมีความเรียบเพียงพอในการใช้งานเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการขัดมากเท่าไหร่ อย่างตัวอย่างเนี่ยผมก็ลองนะครับเอาตัวดินสอเนี่ยขีดที่ผิวไม้แล้วก็ลองขัดให้ดูนะครับ จะเห็นว่าตัว เครื่องเนี่ยก็สามารถขัดตัวผิวเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องมืออื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่ขัดได้รวดเร็วที่สุดนะครับในการขัดผิวไม้เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ก็ลองดูเป็นข้อมูลเป็นทางเลือกได้ในการใช้งานนะครับ สำหรับการรีวิวในวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการมาแนะนำข้อมูลนะครับสำหรับตัวเครื่องของ ตัวนี้นะครับของ Dewalt รุ่น DCW220 นะครับ ของ Dewalt เครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพานนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อาจจะสนใจตัวเครื่องนะครับเพื่อที่จะไปใช้งานเนี่ยผมจะเอาข้อมูลของสินค้าไว้ให้ใน description นะครับหรือว่าในคอมเมนต์เนี่ย สามารถที่จะเข้าไปดูได้ ลองมาดูนะครับตัวแบตเตอรี่นะที่ผมใช้นะอันนี้เป็นขนาด 6 แอมป์นะครับแฟลตโวลต์เนี่ยใช้ไป2ขีดนะครับกับการขัดผิวไม้แผ่นนี้นะครับ แต่ส่วนที่เขาทำได้ดีเลยที่ผมบอกเลยนะครับก็คือเรื่องของการเก็บฝุ่นนะครับแม้แต่ผมจะใส่แค่ตัวถุงนะครับฝุ่นที่ออกมาเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยแล้วฝุ่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ ในตัวถุงที่เราใส่นะครับ ถ้าใครไม่มีตัวเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยก็ใส่เฉพาะตัวถุงแบบนี้ผมว่าเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานที่บ้านเพราะว่าฝุ่นที่ออกมาเนี่ยไม่รบกวนตัวเราแล้วก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจเจ้าตัวนี้อยู่ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมรีวิวนะครับจะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจในการเลือกซื้อได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ